คุณคะ คุณทำดอกไม้ตกค่ะ
ฉันบอกเธอแล้วไง ถ้ายังไม่เลิกกับสามีเนี่ยก็ต้องมาขอฉันแต่งงาน
อะไรของมันวะ
เออเฮียครับ ผมเป็นไงบ้างครับ แสดงเก่งไหมครับ แต่รอบหน้าเนี่ยอุ้ยผมขอไม่ใส่เสื้อใหม่นี้ได้ไหมครับ ไม่ไหวแล้วอ่ะคันไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะเหล้าขวดเดียวเนี่ย แกแสดงได้ดีขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ย เออเฮียครับ ถ้ารอบหน้าเนี่ยเฮียอยากให้ผมแสดงอะไรเนี่ยเรียกใช้ผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เรียกผมมาเลย โอ้ ได้กินเหล้าแล้วเว้ย ฮ่า โ
โพสต์ลงโซเชียลดีกว่า งานเนี้ย เจ้านายได้หย่ากับคุณนายแน่
คอม ฉันกลับมาแล้วค่ะ คอม ฉันกลับมาแล้วนะคะ คอม วันนี้คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้ คุณจะแต่งตัวสวยออกจากบ้านตลอดเลยนะ ไปเดทกับใครมาเปล่า
คอม ทำไมเดี๋ยวนี้พูดจาไม่ให้เกียรติฉันเลยอ่ะ
แล้วสิ่งที่คุณทำข้างนอกเนี่ยมันให้เกียรติผมไหมตอนนี้เขารู้ทั่วออฟฟิศแล้ว
คอม มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นเลยนะ เรื่องนี้ฉันอธิบายให้คุณได้
มันไม่มีอะไรต้องอธิบายหรอก เราหย่ากันเถอะ
เออคำก็อยากสองคำก็อยาก อยากอยากก็อยากสิวะ มึงนั่นแหละที่แอบไปเล่นชู้แล้วมาหาเรื่องเรื่องของกูอะ
ผู้จัดการคะ คุณนายคบชู้ใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่พวกเราเห็นภาพหลุดกันในโซเชียลนั่นแหละ
แชร์สามกลุ่มเลย
เจ้านายกับคุณนายเรียกผมเข้ามา ไม่ทราบว่า เป็นเรื่องที่สองคนจะหย่ากันใช่ไหมครับ
นี่ผู้จัดการอาร์ตคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ก็อย่างว่านะ ก็มันสัมสอนทั่วโซเชียล
คุณผู้จัดการอาร์ตคุณเข้ามาก็ดีแล้วค่ะ คุณช่วยเตรียมเอกสารของฉัน แล้วก็ของคุณคอมให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเราสองคนจะหย่ากันค่ะ และฉันต้องการขายหุ้นบริษัทในส่วนของฉันทิ้งซะ
ครับ ผมเซ็นเสร็จแล้ว ผมก็ไม่ค่อยอยากมีความทรงจำกับที่นี่สักเท่าไหร่หรอก ผมก็จะขายหุ้นในบริษัทนี้ทั้งหมดเหมือนกัน
ถ้าคุณนายพร้อมแล้ว ใบหย่าทางด้านนี้เดี๋ยวคุณนายเซ็นตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องหุ้นของบริษัท ก็เดี๋ยวเซ็นได้ที่ทางด้านนู้นเลยครับฮัลโหลมาดามครับ มาดาม ผมทำให้เจ้านายเก่าของผมยอมขายบริษัทได้แล้วนะครับ มาดามรีบมาเซ็นสัญญาซื้อได้เลยนะครับ
ในที่สุดเลิกก็ทำไล่ผู้จัดการอาร์ต
มาดามอย่าลืมที่รับปากผมเอาไว้นะครับตำแหน่งผู้บริหารคนใหม่
ไม่ลืมไม่ลืม เดี๋ยวอ้วนเนี่ยจะรีบเตรียมเงินแล้วก็ออกไปซื้อบริษัทเดียวนี่แหละ
ช่วยไม่ได้นะครับเจ้านาย เจ้านายชอบด่าผมเอง ใครให้เงินผมดี ผมก็อยู่กับคนนั้นแหละ
อืมอ้วนเตรียมเงินมาแล้วคุณนายเนี่ยเซ็งไล่เลยนะคะ
อย่าเสียนะที่รักผมรักคุณ
ไอ้ไอ้ไอ้ขี้เหล้าแกเข้ามาได้ไงวะ ก็บริษัทยังเป็นของผมอยู่ ผมจะพาใครเข้ามาก็ได้ ดีนะที่ผมเดินไปเจอผู้ชายในคลิปอะที่รัก คุณอย่าเข้าใจผิดแล้วก็เซ็นให้พวกมันนะ
ใช่ครับคุณนายไอ้ผู้ชายคนนี้แหละครับที่มันจ้างผมให้ทำดอกไม้หล่นด้วยเงินห้าร้อยบาทอ่ะเนี่ยจ่ายผมแค่ห้าร้อยเอง
คุณอะคุณ
คุณผู้จัดการอาร์ต ฉันแล้วก็เจ้านายของคุณให้โอกาสคุณทุกอย่างแต่คุณมาทำแบบนี้กับพวกเราได้ยังไง คุณนี่มันเลวมากจริงๆบริษัทขอไล่คุณออกออกไปซะ
ไม่เอาไล่ผมออกหรอก ผมอะเตรียมจะไปทำงานมาดามบิวมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับมาดาม
บริษัท อ้วยังไม่ได้ซื้อบริษัทเลยลือจะมาทำงานกับอ้วได้ยังไงอีกอย่างนะเจ้านายเก่าเนี่ยดีกับลือมากลือยังสารเลวใส่ได้เลยอะถ้าวันหนึ่งเนี่ยลือไปเจอเจ้านายที่ดีกว่าอ้วเนี่ยลือจะไม่สารเลวใส่อ้วเหรอฮะ อ้วเนี่ยไม่รับคนอย่างลือเข้าทำงานหรอก
ที่รัก คืนดีกันนะ
เจ้านายครับ คุณนายครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับให้ผม ทำงานที่นี่ต่อเถอะนะครับ นะครับเจ้านาย มาดาม
อย่ามาคุยกับอ้ว